สวัสดีครับอาจารย์สมภพครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับ
ครับ ที่มาของ topic วันนี้อาจารย์ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับเนี่ย
ก็จากศาลการค้าระหว่างประเทศ
อืม
นะฮะที่ได้ตัดสินไปว่าสิ่งที่ทรัมป์ ทำนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือว่า unlawful นะ
อืม
มาตรการไอ้ reciprocal tariff ของทรัมป์นั้นเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ฉลาดหรือว่าไม่มีประสิทธิภาพ นะตามความเห็นของศาลนะฮะ ศาลไม่ได้วิจารณ์ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันผิดหรือถูกนะฮะแต่ว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นะฮะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ศาลเองขอให้ยกเลิกภายในสิบวัน นะ แล้วก็ถามว่าทำไมมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับ ก็เพราะว่าทรัมป์ได้อ้างถึงกฎหมาย ฉบับหนึ่งนะฮะที่เป็นที่มาของไอ้การ ทำไอ้สงครามภาษีนี่นะฮะ ก็คือกฎหมายที่มีชื่อว่า International Emergency Economic Power Act นะซึ่งไอ้กฎหมายฉบับนี้มันก็ออกมาเมื่อเมื่อหลายสิบปีก่อนในสมัยของต้นต้นสมัยของจิมมี่คาร์เตอร์นะฮะ
ครับ
ซึ่งกล่าวไว้ว่าถ้าเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินแล้วเนี่ยนะฮะ จึงสามารถที่จะนำไปสู่การดำเนินการ ด้านต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษีก็ดีหรือว่าจะนำไปสู่การยึดทรัพย์ของบรรดาชาติอาลีชาติที่เป็นศัตรูนะครับที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา ก็คือมันจะต้องมี emergency เท่านั้นนะฮะนะครับ แต่ว่าคำถามมีว่าแล้วไอ้กรณีของการที่อเมริกามีการขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ คุณวรินทร์ไหมครับว่าอเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้ามาแล้วกี่ปีครับ
โอ้เกินสิบไหมฮะ
เฉียดเฉียดเฉียดห้าสิบปี
โอ้โห ครับ
ติดต่อกันในเฉียดห้าสิบปีประมาณสี่สิบเก้าปีนะฮะนะ
อืม
ก็ปรากฏได้แล้วสี่สิบเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์ที่นำไปสู่การเกิดสภาวะฉุกเฉินหรือว่าเกิดสภาวะวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจของอเมริกาไหมครับคุณวรินทร์ครับ
ครับครับ
อันเนื่องมาจากไอ้การขาดดุลการค้านี่นะฮะถึงแม้ว่า ประธานาธิบดีทรัมป์และทีมงานจะอ้างว่าอเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้าปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเหรียญ
อืม
แต่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเหรียญเทียบกับ จี ดี พี เกือบสามสิบล้านล้านเหรียญเนี่ยมันมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ นะและคิดเป็นมูลค่าของตลาดเงินตลาดทุนมันยิ่งหาหาเศษเสี้ยวไม่เจอนะฮะนะครับ
ครับครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าคุณขาดดุลการค้าที่ต่อกันมาสามสี่สิบเก้าปีนี้นะฮะถ้ามันเป็น
อืม
ตัวแปรที่นำไปสู่การเกิดสภาวะฉุกเฉินแก่เศรษฐกิจอเมริกาแล้วมันเกิดขึ้นมานานแล้วคงไม่ต้องรอถึงสี่สิบเก้าปีใช่ไหมฮะนะ
อืม อืม
และนี่เองศาลก็เลยบอกว่าคุณใช้กฎหมายฉบับนี้ไม่ถูกต้องมัน unlawful ก็เลยได้ได้ได้มีการขอให้ขอให้ทำเนี่ยประกาศเปลี่ยนแปลงกฎหมายฉบับนี้นะฮะแล้วแต่ว่า ประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ยอมไม่ยอมก็เลยเป็นไงฮะก็เลยยื่นไปที่ศาลอุทธรณ์หรือว่า Appeal Court เนี่ยฮะนะครับและ Appeal Court นี่เขาก็เป็นไงครับก็ก็ไม่ได้ตัดสินในขณะนี้นะฮะเพียงแต่ว่ามีคำสั่งว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่ก็คือการเก็บภาษีแก่ประเทศต่างๆทั่วโลก ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีเก็บจากจีนนะครับเก็บจากเม็กซิโกแคนาดาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างก็ดีเนี่ยนะยังสามารถทำได้อยู่ นะครับแต่แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินนะนะครับว่าว่ามันถูกต้องหรือว่าหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ ทั้งโจทก์เนี่ยครับและก็จำเลยเนี่ยยื่นข้อมูลมาเพิ่มเติม นะและพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้ามิถุนายนเนี่ยก็จะเป็นเส้นตายที่บรรดาโจทก์ผู้ฟ้องทั้งหลายนี่นะฮะซึ่งชนะไปแล้วในศาลชั้นต้นนะฮะก็คือบรรดากลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ประมาณสักห้าบริษัทและรวมตลอดถึงรัฐต่างๆประมาณสักสิบ สิบสอง สิบสามรัฐนะฮะที่ยื่นฟ้องไปว่าสิ่งที่ สิ่งที่ทรัมป์ทำนะไม่ถูกต้องนี่นะฮะนะครับ ก็ก็ก็ขอให้ยื่นเอกสารไปภายในวันวันพรุ่งนี้ และขณะเดียวกันเนี่ยขอให้จำเลยคนถูกฟ้องที่อุทธรณ์มายังศาลอุทธรณ์นะครับก็คือทรัมป์และทีมงานเนี่ยก็ขอให้ยื่นเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมมาภายในวันที่เก้ามิถุนายนซึ่งก็คือประมาณสักสี่ห้าวันข้างหน้านี้ นะครับแล้วศาลถึงจะมีการ เอาไปไต่สวนพิจารณาครับว่าว่าสิ่งที่ทำเนี่ยถูกต้องไหมนะครับนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยคำถามว่า เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยศาลชั้นต้นเขาบอกก็ก็ก็มันไม่ได้ทำให้เกิดเพราะว่าฉุกเฉินอะไอ้การขาดดุลการค้าการค้านี่นะฮะ แล้วไอ้จำเลยที่มีโอกาสทำให้เกิดเศรษฐกิจอเมริกาเกิดภาวะฉุกเฉินได้เนี่ยคุณวารินคิดว่าเรื่องอะไรที่มัน ใหญ่โตโอฬารมากกว่านะครับนะที่จะทำให้สั่นคลอนต่อเศรษฐกิจอเมริกานี่นะฮะ นะครับถ้าไม่ใช่เรื่องขาดขาดดุลการค้าเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ
อืม
ที่เป็นมีการพูดถึงกันมากในช่วงในช่วง <laughs> ในในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ได้เป็นอยู่ในขณะนี้
เรื่องเศรษฐกิจ
ก็คือ ก็คือปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดจาก การมีหนี้อันมโหฬารเนี่ยของสหรัฐอเมริกาไงฮะ
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ของรัฐบาลนี่นะฮะนะครับซึ่งมันทะลุทะลุสามสิบสามสิบหกล้านล้านเหรียญไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็บอกไอ้การก่อหนี้นี่ต่างหากที่จะเป็นภาวะฉุกเฉินแห่งชาติถ้าไม่รีบหาทางแก้ไขนะฮะนะครับ
ครับ
และไอ้การก่อหนี้แบบเนี้ยนะครับก็ปรากฏว่าคนที่ออกมาเตือนนี่นะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมาเอง <laughs> ก็คือเจมี่เดมอน นะซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan นะ เจ พี Morgan ก็เป็นธนาคารที่ใหญ่สุดของสหรัฐอเมริกา นะครับก็ออกมาเตือนครับก็บอกเนี่ยไอ้ปัญหาของเศรษฐกิจอเมริกาที่จะสร้างปัญหาได้มากและก็จะเป็นปัญหาที่ใหญ่โตโมโหฬารนี่นะฮะ ก็คือไอ้ปัญหาการที่มีหนี้สาธารณะเนี่ยมหาศาลเลยนะฮะและไม่หาทางแก้ไข แล้วก็มีการดำเนินนโยบายที่ที่ไม่ถูกต้อง นะฮะโดยที่เจมี่เดมอนได้ไปพูดที่ นะครับ Reagan National Economic Forum นะที่แคลิฟอร์เนียเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะแล้วบรรดา Fox News ก็ดี ซี เอ็น บี ซี ก็ได้มีมีการสัมภาษณ์หรือว่าเอา quote เอาไปเอาไปเป็นข่าวต่อนะฮะ เจมี่ ไดมอนก็ก็กล่าวไว้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออะไรครับ ก็คือบรรดานักลงทุนต่างประเทศทั้งหลายที่มาลงทุนอยู่ในเศรษฐกิจอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่านภาคการเงิน เช่นผ่าน Security ผ่านหลักทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยเจมี่ ไดมอนเขาบอกว่าต่างชาติเนี่ยถือหลักทรัพย์ต่างๆในอเมริกาเนี่ยถึงสามสิบห้าล้านล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าสามสิบห้า trillion ยู เอส ดอลลาร์ นะครับแล้วขณะเดียวกันยังมีไอ้ private investment นะครับเช่นลงทุนโดยตรงก็ดีอะไรก็ต่างๆก็ดีอีกประมาณสามสิบ trillion ยู เอส ดอลลาร์ รวมแล้วคือหกสิบห้า trillion นะครับขณะที่ จี ดี พี อเมริกาเนี่ยอยู่ที่ใกล้ๆสามสิบ trillion นะครับ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเผื่อว่าต่างชาติเกิดไม่ไว้วางใจสินทรัพย์ในรูปดอลลาร์เทอมนี้นะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักทรัพย์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นนะครับสินทรัพย์ด้านอื่นๆก็ดีนะครับ บรรดา derivative บรรดา อนุพันธ์ financial product ผลิตภัณฑ์การเงินเยอะแยะมากมายที่มีการผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนับสิบปีที่ผ่านมานะครับนะภายใต้ความเป็นเศรษฐกิจที่อิงอยู่กับภาคการเงินหรือว่าความเป็น finance based economy ของสหรัฐอเมริกานี่นะฮะคือถ้าเผื่อต่างชาติเนี่ยเกิด แต่ที่เป็นลงทุนในอเมริกามากมายนะครับ เกิดไม่ไว้วางใจขึ้นมาด้วยปัญหาภาวะหนี้สินอันมหาศาลที่ตอนนี้ก็ทำท่าจะก่อปัญหาแล้วเมื่อดูจากยิวที่พุ่งขึ้นไปมากๆแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับบรรดา credit rating agency ทั้งหลายนี่ก็ปรับลดเครดิตของ บอนด์ของ ของรัฐบาลอเมริกาเนี่ยนะครับอย่างทั่วหน้ากันทั้งสามสถาบันหลักเลยใช่ไหมฮะครับเขาบอกถ้าไม่รีบแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยถ้ามันเกิด capital outflow ขึ้นมานี่นะครับก็คือเกิดการที่ต่างชาติเนี่ยนะครับเท ไอ้สินทรัพย์ต่างๆของอเมริกาเนี่ยที่เป็นรูปดอลลาร์เทอมขายเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มากๆต่อเศรษฐกิจอเมริกานะครับที่ที่จะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับอ่านั่นคือความเห็นของเจมี่เดมอนครับนะฮะที่ที่ออกมาให้ข่าวนะครับนะแล้วก็ขณะเดียวกันก็บอกว่าสิ่งที่อเมริกาทำ ผิดพลาดในภายใต้รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ก็คือการมีปัญหาเรื่องของ rule of law หรือว่าความเป็น เศรษฐกิจที่เป็นสังคม นิติรัฐนะฮะนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไรครับเรื่องไม่เป็น business friendly นะครับ เท่าที่ควรนะก็คือไม่เป็นมิตรกับธุรกิจไม่เป็นมิตรกับเศรษฐกิจแบบตลาด ก็คือไม่เป็นมิตรกับไม่ไม่เป็น market friendly economy นะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปสกัดกั้นสร้างปัญหาให้แก่ trade flow การไหลเวียนของการค้าระหว่างอ่าอ่าระหว่างประเทศเนี่ยนะครับนะแล้วขณะเดียวกันก็ยังขาดไอ้ appropriate deregulation ก็คือการลดทอนกฎระเบียบกฎหมายต่างๆที่มันอ่าที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยอย่างเหมาะสมนะฮะนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีปัญหาไอ้ blue tape ด้วยนะฮะ blue tape ก็คือระบบราชการที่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 งุ่มง่ามไร้ประสิทธิภาพนะฮะ นอกจากนี้ยังมีปัญหาเลยครับยังมีปัญหาไป ไปไปแทรกแซงบรรดา โรงเรียนบรรดาสถาบันการศึกษาต่างๆเช่นมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งมีหน้าที่ในการผลิตบุคคลที่มีคุณภาพออกมามาออกมาสู่เศรษฐกิจสังคมอเมริกานะครับ นี่คือตัวอย่างครับก็บอกถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาไม่มีทางที่จะมีพัฒนาการที่ ที่ดีขึ้นตัวอย่างเช่นมีการขยายตัวของ จี ดี พี อย่างต่อเนื่องและเมื่อคุณไม่มีการขยายตัวของ จี ดี พี อย่างต่อเนื่องปัญหาที่ตามมาก็คืออะไรครับ รัฐบาลก็จะไม่สามารถเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นไงนะนะครับและขณะยังและขณะเดียวกันก็ต้องก่อหนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะเพราะว่าถ้ารายได้คุณไม่เพียงพอเนี่ยนะฮะขณะที่รายจ่ายคุณอยู่ในระดับสูงเนี่ยก็แน่นอนเลยนะครับคุณคุณก็จะต้องมีการขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้น เมื่อคุณขาดดุลเพิ่มงบประมาณเพิ่มขึ้นทางเลือกที่เหลืออยู่ไม่กี่ทาง <laughs> ก็คืออะไรครับก็คือจะต้องออกพันธบัตรออกมาขายใหม่นะครับก่อหนี้เพิ่มมากขึ้นใหม่นะฮะนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความสุ่มเสี่ยงของเศรษฐกิจอเมริกานะครับนะที่เจมี่เดมอนออกมาเตือนนะครับนะนะครับ อ่านี่คือสิ่งเป็นคำเตือนนะครับล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะแล้วก็มีการโค้ชกันอย่างเอิกเกริกมากๆโดยบรรดาสื่อต่างๆของสหรัฐอเมริกาเองครับนะ
ครับ แล้วล่าสุดอาจารย์คิดว่าที่กำลังงัดข้อกับจีนอีกรอบหนึ่งตอนนี้หลังจากที่เจนีวาเหมือนจะส่งสัญญาณว่าจะคุยกันได้แล้วนะครับมันจะจบยังไงครับ
อ๋อครับตอนนี้ก็ดูหนึ่งว่าคือทรัมป์และทีมงานก็ออกข่าวทุกวันนะฮะว่าสีจิ้นผิงเนี่ยจะคุยกับทรัมป์แล้วนะครับเช่นภายในอาทิตย์นี้นะก่อนหน้านี้ก็มีสกอตต์เบสเซนออกมาพูดนะฮะแล้วแล้วล่าสุดก็โฆษกโฆษกทำเนียบขาวนะฮะนะที่เป็นอ่ารู้สึกจะชื่อแคโรไลน์ลิวิตนะฮะ นะครับลิวิตนะก็ออกมาพูดเหมือนกันก็บอกภายในอาทิตย์เนี้ยนะครับประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอาจจะได้คุยกันแต่ทั้งที่ทางจีนนี่ก็ยังเงียบเฉยอยู่นะฮะ ท่ามกลางความขัดแย้งที่ที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็คือเลยครับ ก็คือการที่สหรัฐอเมริกา มีความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจมากที่ที่ ที่จีนเนี่ยชะลอในการขายไอ้บรรดา rare earth ทั้งหลายหรือว่าไอ้บรรดา critical mineral นะฮะก็คือแร่ธาตุที่ที่สำคัญต่างๆเนี่ยให้ให้แก่ทางสหรัฐอเมริกาซึ่งทูหนึ่งว่าอันนี้สร้างความเดือดเดือดเนื้อร้อนใจให้แก่ประธานาธิบดีทรัมป์และก็ทีมงานอย่างมากเลยนะฮะขณะที่จีนก็กล่าวหาว่าอเมริกาเนี่ยไม่รักษาข้อตกลงสัญญาที่ไปตกลงกันที่เจนีวาอย่างน้อยในสามเรื่องเรื่องแรกก็คืออะไรครับก็คือยังขวางกั้นการขายไอ้ชิป เอ ไอ ให้แก่จีนนอกจากนี้ยังยังขวางกั้นการขายไอ้ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับการดีไซน์ชิปหรือว่าการออกแบบชิปเนี่ยให้แก่จีนด้วยแค่นั้นไม่พอครับยังมีการอะไรครับปฏิบัติการล่าสุดก็คือแล้วก็คือจะยกเลิกวีซ่านักศึกษาจีนที่เรียนอยู่ในสหรัฐอเมริกานะฮะนะฉะนั้นสามเรื่องนี้กทมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอเมริกาต่างหากที่เป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงนะนะครับขณะที่ทรัมป์เองก็บอกว่าจีนเนี่ยให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าจะมีการส่งมอบไอ้บรรดานะครับแร่หายากทั้งหลายให้อเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะชะลอตัวลงตอนนี้คุณวารินไปช่วยผมคิดนะว่าเอ๊ะทำไมการที่จีนเนี่ย นะครับพยายามชะลอเอ่อหรือว่าควบคุมการส่งออกบรรดา critical mineral แล้วก็ rare earth ไปให้อเมริกาเนี่ยอเมริกาจึงเดือดร้อนมากครับ
อ๋อก็มันใช้ในเซมิคอนดักเตอร์กับพวกชิปไม่ใช่เหรออาจารย์
เออ เอ่ออันนั้นก็เป็นตัวแปรตัวหนึ่งแหละครับ
อืม
คุณคุณสังเกตดูว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยโอ้โหจะมีโอกาสอย่างมากเลยในอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมหนึ่งนะซึ่งอเมริกามีความเชี่ยวชาญที่สุดในโลกนี่นะฮะและถ้าเขาขายอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยจะสร้างรายได้ให้แก่สหรัฐอเมริกามหาศาลเลยอุตสาหกรรมอันนั้นก็คืออะไรครับเรามาช่วยกันคิดหน่อย
เอ่อ อุตสาหกรรมอะไรครับอาจารย์
อุตสาหกรรมเกี่ยวกับความมั่นคงไงครับ
อ๋อ ก็แน่นอน
อาวุธ
ห้าจีอ่าอาวุธอืม
ขี ขีปนาวุธก็ดีเครื่องบินรบก็ดีแม้แต่
Space
เอฟ สามสิบห้า นี่นะฮะ
จี พี เอส
แล้วเนี่ยตอนนี้เป็นไงครับคุณ คุณมารินสังเกตไหมว่าการเดินสายของพีทเฮกเซตเนี่ยนะฮะนะครับแม้แต่มาพูดที่ไอ้เวทีแชงกรีล่าไดอะล็อกที่สิงคโปร์เมื่อไม่กี่วันก่อนนี่นะฮะ
อืม
ก็ล้วนแล้วแต่ไปอะไรครับไปคาดคั้นให้ชาติต่างๆเนี่ยเพิ่มงบประมาณเกี่ยวกับความมั่นคง
อืม
นะ
อืม
ก็บอกเนี่ยงบประมาณความมั่นคงอย่างออสเตรเลียเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยไม่เพียงพอนะออสเตรเลียควรจะต้องเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อืม
และชาติอื่นๆก็คงจะต้องต้องทำแบบเดียวกันแต่ที่ให้เหมาะก็คือควรจะให้มีงบประมาณความมั่นคงเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี พอของอเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าของ จี ดี พี เข้าไปแล้วนะฮะทั้งที่ จี ดี พี อเมริกาเนี่ยตั้งตั้ง ตั้งเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกนะฮะนะครับอเมริกาก็ยังใช้งบประมาณความมั่นคงถึง สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยแล้วชาติอื่นทำไมไม่ใช้ตามบ้าง เพราะที่เราเห็นเจตนารมณ์นี่ครับว่าถ้าเผื่อว่าชาติต่างๆเนี่ยเพิ่มงบประมาณความมั่นคงมากๆเช่นซื้อขีปนาวุธซื้ออาวุธต่างๆนะครับซื้อเครื่องบินรบซื้ออะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยซื้อเรือดำน้ำเรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
สิ่งต่างๆนี่มันล้วนแล้วแต่มันต้องใช้ rare earth เนี่ย
อืม
นะครับฉะนั้นถ้าเผื่อว่ามันขาด rare earth ถึงแม้ว่า rare earth เนี่ยมันมันไม่ได้ใช้มากมายใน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 อุปกรณ์ทางด้านความมั่นคงต่างๆเหล่านี้นะฮะ แต่ถ้ามันขาดแล้วมันไม่สามารถทำงานได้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 อย่างมีประสิทธิภาพหรือแม้แต่ไม่สามารถทำงานได้ไงฮะนะ
อืม
ฉะนั้นเรานึกภาพเลยครับว่าไอ้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโลกมันก็เต็มไปด้วยความความความขัดแย้งใช่ไหมครับนะในภูมิภาคต่างๆมันก็เลยมีการออเดอร์ทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆไปสู่ชาติที่สามารถ เชี่ยวชาญผลิตและก็ส่งออกอาวุธ ต่างๆได้มากๆนี่นะอย่างมากมายเลย และถ้าเผื่อว่าจีนไม่สาไม่ทำการส่งมอบหรือว่าขายไอ้บรรดาแร่หายากแร่สำคัญต่างๆเหล่านี้แล้วนี่นะครับ มันก็ทำให้อุตสาหกรรมทางด้านความมั่นคงในอเมริกานี่ชะงักงันเลยครับคุณคุณรารินครับ
แน่นอนครับอืม
และการส่งมอบเนี่ยที่เคยสัญญาว่าจะส่งมอบตอนนั้นตอนนี้นะครับ มันก็จะสามารถทำได้คล่องตัวไหมครับ
ก็ติดขัดนะเพราะว่ายูเครนที่ไปเซ็นกันมันก็ไม่ใช่ว่าเห็นผลในชั่วข้ามคืนถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับนะฮะจะได้เห็นไหมครับตอนนี้โอ้โหแม้แต่ไอ้ที่กำลังใช้อยู่ในปัจจุบันแต่ละวันใช้มากเลยครับอาอาวุธต่างๆเนี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรบของยูเครนกับรัสเซียในขณะนี้นะฮะ
อืม อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ไอ้ไอ้เครื่องมือเครื่องใช้ทางด้านยุทโธปกรณ์ทุกรูปแบบเนี่ยผมว่ามันต้องใช้แร่ธาตุเหล่านี้ทั้งสิ้นเลยนะฮะนะครับดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าและอุตสาหกรรมตัวนี้นี่แหละ ที่จะเป็น นะครับเรียกว่าเป็นหัวหอกสำคัญในการที่จะทำให้อเมริกาส่งออกได้เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะคุณจะไปส่งออก แอล เอ็น จี ก็ดีส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยมันก็ทำได้แค่ระดับหนึ่งอะนะครับไอชาติต่างๆที่ที่เกินดุลการค้าแก่อเมริกามากๆนี่นะครับจะไปซื้ออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาการเกินดุลการค้าแก่อเมริกาได้อย่างมีนัยสำคัญหรอกครับนอกเหนือจากว่าคุณมาซื้ออาวุธจากอเมริกาใช่ไหมครับนะอ่าเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันเป็นของที่แพงมากนะไอ้ครั้นจะไปซื้อไอ้เครื่องบินโบอิ้งต่างๆมันก็ซื้อได้แค่ระดับหนึ่งอะนะครับมันคงไม่ได้ซื้อกันเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับแต่ว่าอาวุธต่างๆเหล่านี้มันใช้หมดแล้วมันหมดเลยไงครับนะเห็นไหมครับฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าว่านี่คือสาเหตุว่าทำไมขนาดเนี้ยการกลับมาเผชิญหน้ากันใหม่ระหว่างอเมริกากับจีนนะครับถึงแม้ว่ายกแรกของการเจรจาที่เจนีวาได้ลุล่วงไปไปไปบ่อหนึ่งและสามารถลดไอ้ภาษีลงมาได้ได้อย่างค่อนข้างมากนี่นะครับนะของทั้งคู่นี่นะฮะแต่ดูหนึ่งว่าขนาดเนี้ยความขัดแย้งการต่อสู้ด้วยด้วยสงครามในเครื่องหมายคำพูดในเวทีในในเรื่องอื่นๆนะครับนะอ่าเช่นเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เรื่องอะไรทั้งหลายเรื่อง rare earth เนี่ยนอกจากมันไม่ได้สั่งสาลงแล้วมันขยายตัวกับเหมือนเกลียวเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับ
สวัสดีครับ